สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับเอ็กซ์ครับมากับครัวคุณอ้อมครับวันนี้จะนำเสนอเมนูนะครับตำน้ำพริกพริกไทยสด หรือภาษาใต้เรียกว่าน้ำชุบพริกนั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นนะครับมาดูในส่วนของตัววัตถุดิบหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพริกขี้หนูนะครับผมเพิ่มความหอมด้วยการนำไปคั่วนะครับตัวนี้เลยนี่เลยครับ ตัวที่สองก็จะมีในส่วนของตัวกระเทียมนะครับคั่วและก็ตัวหอมแดงคั่วนะครับเพิ่มความหอมให้กับตัว น้ำพริกของเรานั่นเอง แล้วก็วัตถุดิบหลักนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของตัวเมนูนี้ก็คือจะเป็นพริกไทยสดนั่นเองนะครับ ตามมาก็จะเป็นในส่วนของตัวกะปิครับกะปิก็ได้เอาไปเขาเรียกว่า คั่วหรือทอดนะครับโดยกระทะไร้น้ำมันนะครับสุกเรียบร้อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องปรุงรส นะครับ เกลือ น้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลปี๊บ เมื่อดูในส่วนของตัว วัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเริ่มทำการตำกันเลยครับนำในส่วนของตัวพริกไทยสดใส่ลงไปได้เลยครับ นี่เลย ตัวที่สองก็จะเป็นตัว กระเทียมนะครับแล้วก็หอมแดง ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังในการตำนิดหนึ่งนะครับอาจจะ พริกอาจจะกระเด็นเข้าตาได้ เมนูนี้ต้องใช้สมาธิในการตำนะครับ เราลุ้นว่าเรานั้น ป้องกัน พริก ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่านี่ครับเมื่อตำไป สัก ระยะหนึ่งนะครับก็จะเริ่มแหลกแล้วตำต่อนะครับให้ละเอียดเลย เริ่มที่จะละเอียดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวตำให้ละเอียดมากกว่านี้นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ แหลก กำลังได้ที่นะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่ลงไปเลยครับ กับตัว กะปิ หมดเลย เสียงก็จะดังนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นการตำก็ไม่สามารถควบคุมเสียงได้ อ่ะตอนนี้ก็ตำกะปิ ลงไปแล้วเดี๋ยวทำการ เก็บนะครับ รายละเอียดด้านข้างนิดนึงนะครับเพื่อให้ ดูแล้วเกิดความเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่นี้เลย นะครับเมนูนี้นะครับก็คือเคล็ดลับจะอยู่ที่ตัว พริกไทยสดครับ ใส่ลงไปครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตำ เมนูนี้นะครับสำหรับ ดั้งเดิมก็จะเป็นสูตรภาคใต้ก็คือหลักๆจะทำกินตอนไหนนั้นก็จะเป็นคนที่แบบ หลังคลอดใหม่ๆนะครับ มันจะช่วยสมานแผลนะครับ ให้แผลนั้นแห้งเร็วขึ้นนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็สามารถทำ ทานได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อใส่หลายๆอย่างลงไปนะครับ ตัว ครกก็เริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับ เดี๋ยวตำให้ตัวพริกไทยสดนั้นแหลกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพิ่มตัวพริกพริกไทยลงไปอีกนะครับ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกหนึ่งรอบครับ ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆแบบได้รับกลิ่นมากเลยครับ ค่อนข้างที่จะหอมของตัว พริกไทยสดมากเลยครับ แต่การ ตำน้ำพริกนะครับ พริกไทยสดก็คือต้องตำให้ตัวพริกไทยนั้นแหลกนะครับ